จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องที่คุณเล่าจบในทวีตเดียว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าความสยองขวัญที่แท้จริงซ่อนอยู่ในความละเอียดละอ่อน ความยืดเยื้อ และประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจอย่างลึกซึ้ง ซึ่งอยู่เหนือกว่าการแค่ทำให้ตกใจแบบรวดเร็ว มาร่วมเดินทางไปกับผม เพื่อก้าวข้ามเสียงกรีดร้องสั้นๆ และมาดูกันว่าจะสร้างสรรค์ความสยองขวัญที่ฝังลึกเข้าไปในใจของพวกคุณได้ยังไง ไม่ใช่แค่ชั่วขณะ แต่มันกินเวลานานหลายชั่วโมง เสียงของเข็มนาฬิกาที่มันแขวนอยู่ก็ดังจนน่ารำคาญ ในความเงียบสงัดของอพาร์ตเมนต์เก่า เสียงดังติ๊กติ๊กที่เหมือนกำลังนับถอยหลังอะไรบางอย่าง ศิลาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในห้อง สี่ บี ได้ไม่นาน สิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกแปลกก็คือ ห้องนี้น่ะมีประตูบานหนึ่งที่ถูกปิดตายไว้โดยแผ่นไม้อัดทับไว้หนาแน่น มันอยู่ตรงสุดโถงทางเดินเล็กๆใกล้ห้องนอน ไม่มีลูกบิด ไม่มีร่องรอยว่าเคยมีกุญแจ มีเพียงป้ายกระดาษที่ติดด้วยเทปเก่าๆ และก็เขียนด้วยลายมือหยาบๆว่า ห้ามเปิด เจ้าของก็บอกแค่ว่าเป็นประตูห้องเก็บของที่ถูกผนึกไว้สมัยปรับปรุงตึก แต่พอถามว่าทำไมต้องซีลแน่นขนาดนั้น เขาก็แค่ยิ้มเจือนๆ และก็รีบเปลี่ยนเรื่อง ศิลาไม่เคยสนใจมันจริงจังจนกระทั่งคืนนั้น เขาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะความกระหายน้ำ พอเดินผ่านโถงทางเดินไปห้องครัว เท้าเปล่าของเขาก็รู้สึกถึงความเย็นชื้นแปลกๆที่พื้นไม้ ทั้งที่อากาศในห้องก็ปกติ แต่ความเย็นนั้นก็แผ่ออกมาจากบานประตูที่สาม เขามองดูป้ายกระดาษเก่าๆใต้แสงไฟสลัวของโถงทางเดิน และก็เห็นว่ามุมกระดาษมันกระดกขึ้นเล็กน้อย เล็กน้อยจนแทบจะมองไม่เห็น แต่เขามั่นใจว่าเมื่อวานมันเรียบสนิท เขาผลักมุมกระดาษติดกับไม้อัดดังเดิม และก็กลับไปนอน แต่ความรู้สึกเหมือนกับมีอะไรจ้องมองจากความมืดหลังประตูนั้น ก็ติดอยู่ในหัวของเขาจนทำให้เขานอนไม่หลับ เช้าวันต่อมา เขาก็มาตรวจสอบประตูอีกครั้งหนึ่ง แผ่นไม้อัดที่มันแน่นหนา ป้ายกระดาษก็ยังคงเรียบ แต่ว่าคราวนี้เขาได้ยินเสียงนั้นเบามาก เหมือนกับมีใครใช้ปลายเล็บกรีดลงบนไม้เก่าๆจากด้านใน เป็นจังหวะที่ซ้ำๆกันช้าๆ คืด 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 ไม่ดังพอจะเรียกความสนใจจากห้องอื่น แต่ดังพอจะทำให้เส้นผมที่ท้ายทอยของเขาลุกชัน ศิลาเริ่มหวาดระแวง เขาตรวจสอบป้ายห้ามเปิดอีกครั้งหนึ่ง และก็เห็นว่ามีรอยดำจางๆ คล้ายกับรอยเปื้อนอะไรบางอย่าง ปรากฏอยู่ใต้ตัวอักษรลายมือหยาบนั้น เหมือนกับมีของเหลวสีเข้มไหลซึมออกมาจากรอยต่อของแผ่นไม้อัด และก็ถูกเช็ดออกไปอย่างเร่งรีบก่อนที่เขาจะตื่น วันต่อมาเสียงคืดคืดก็เปลี่ยนไป เป็นเสียงที่สั้นและก็รวดเร็ว เหมือนกับการข่วนที่ไม่เป็นจังหวะ และรอยดำใต้ป้ายนั้นก็เข้มขึ้น และก็มีร่องรอยของการเช็ดที่หยาบกว่าเดิม คืนที่สามศิลานอนไม่หลับ เขานั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง จ้องมองไปยังโถงทางเดินมืดๆ และก็ได้ยินเสียงที่มันชัดเจนยิ่งกว่าเดิม มันไม่ใช่เสียงข่วน แต่เป็นเสียงถู เสียงที่ดังสักๆ เหมือนกับผ้านุ่มๆ ที่ถูไปมาบนไม้แห้งๆ แต่เสียงนั้นไม่ได้อยู่ในแค่ประตูเท่านั้น มันดังเคลื่อนที่ไปมา เหมือนกับมีบางสิ่งที่ไม่ใช่คนกำลังลากอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งอย่างช้าๆ จากผนังด้านหนึ่งไปยังผนังอีกด้านหนึ่ง ด้านหลังประตูบานนั้น และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ เขาได้ยินเสียงที่เบาที่สุด ซึ่งทำให้เลือดในตัวของเขาเย็นเฉียบ เสียงกระซิบมันแผ่วเบาจนไม่เป็นภาษา แต่ก็ใกล้พอจะทำให้เขารู้สึกได้ว่าเหมือนกับมีใครนำปากมาแนบกับแผ่นไม้อัดบางๆและก็พยายามจะเปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความต้องการความหิวโหยและก็ความรอคอยที่ยาวนานศิลากระโดดพรวดออกมาจากห้องคว้ากุญแจแล้วก็วิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์แทบไม่ทันเขายืนหอบหายใจอยู่หน้าตึกมองไปยังหน้าต่างห้อง สี่ บี ที่มืดสนิทเขาจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้วแต่ว่าในความมืดเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าในความตื่นตระหนกนั้นเขาไม่ได้ล็อกประตูห้องแล้วใครหรือว่าอะไรเป็นคนถอดแผ่นไม้นั่นออกเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในห้องเลยติ๊กติ๊กติ๊กเสียงเข็มนาฬิกาในหัวของเขาก็ดังขึ้นอย่างเชื่องช้าศิลาไม่กลับไปที่นั่นแต่ความสยองขวัญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในห้องนั้นอีกต่อไปมันฝังอยู่ในความรู้สึกที่ว่าเขานั้นไม่ได้ล็อกประตูเขาเช่าห้องพักรายวันเล็กๆอยู่ได้สามวันในแต่ละคืนเขาจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกที่คุ้นเคยความรู้สึกเย็นชื้นที่แผ่ซ่านตามผิวหนังทั้งที่ห้องนี้ไม่มีประตูไม้เก่าๆบานใหญ่ถูกปิดตายในวันที่สี่ศิลาก็กลับไปอพาร์ตเมนต์เพื่อจะเก็บข้าวของที่จำเป็นเขาโทรศัพท์เรียกเจ้าของตึกก่อนแต่ก็ไม่ได้มีใครรับสายเขาก็เลยเดินขึ้นบันไดอย่างเงียบเชียบหัวใจก็เต้นรัวเหมือนกับกลองในช่องอกเมื่อมาถึงหน้าห้อง สี่ บี ประตูก็ไม่ได้เปิดอ้าแต่มันแง้มอยู่เพียงพอทำให้เขามองเห็นความมืดที่ไร้การเคลื่อนไหวภายในศิลาก็ผลักประตูเข้าไปอย่างช้าๆห้องก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ยังอยู่ที่เดิมไม่มีร่องรอยการรื้อค้นไม่มีร่องรอยเปื้อนฝุ่นบนพื้นไม้แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปโถงทางเดินเล็กๆนั้นว่างเปล่าแผ่นไม้อัดที่ปิดตายประตูบานที่สามนั้นมันหายไปแล้วบานประตูก็ยังคงอยู่ตรงนั้นมันปิดสนิทแต่ว่าตอนนี้มันดูเหมือนกับประตูห้องนอนทั่วไปเพียงแต่ไม่มีลูกบิดไม่มีร่องรอยการงัดแงะไม่มีร่องรอยการขีดอะไรเหลืออยู่เลยป้ายกระดาษห้ามเปิดก็หายไปแล้วศิลาเดินเข้าไปใกล้ความเย็นชื้นที่แผ่ออกมาจากประตูนั้นรุนแรงขึ้นจนเขาน่ะต้องถอยหลังเขาตั้งใจจะรีบคว้ากระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งหนีแต่ว่าสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างบนพื้นไม้เป็นของเหลวสีเข้มที่เขานั้นเคยเห็นใต้ป้ายกระดาษแต่มันไม่ได้มีแค่รอยเปื้อนเดียวคราวนี้มันเป็นรอยทางบางๆที่แห้งกรังเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ชุ่มโชกไปด้วยของเหลวหนืดๆถูกลากออกมาจากใต้ประตูและรอยทางนั้นก็ไม่ได้เลี้ยวไปทางไหนมันพุ่งตรงไปยังประตูห้องนอนของเขาเองศิลาชะงักร่างกายแข็งทื่อเขาจำได้ว่าก่อนจะหนีไปสามวันเขาได้วางกระเป๋าเดินทางไว้ข้างเตียงและในกระเป๋านั้นก็มีเสื้อยืดตัวโปรดของเขาที่เขายังไม่ทันได้หยิบออกมาเขาเดินไปห้องนอนของเขาด้วยขาที่สั่นในห้องนั้นก็เงียบสนิทไม่มีอะไรผิดปกติกระเป๋าเดินทางก็ยังคงอยู่ที่เดิมแต่เมื่อเขาเปิดมันออกเสื้อยืดตัวโปรดของเขาที่อยู่ในกระเป๋าเดินทางก็เปียกชุ่มไม่ได้เปียกน้ำแต่เปียกด้วยของเหลวสีเข้มหนืดๆที่มีกลิ่นคาวอ่อนๆและก็มีกลิ่นที่คุ้นเคยอย่างประหลาดกลิ่นที่เขาจำได้จากตอนที่อยู่ใกล้ประตูที่สามที่น่าสยองที่สุดก็คือบนเสื้อนั้นไม่ได้มีแค่ร่องรอยเปื้อนแต่มันมีรอยของนิ้วมือร่องรอยจากการจับจิกที่รุนแรงของนิ้วมือที่ผอมยาวและก็เปรอะเปื้อนและร่องรอยเหล่านั้นก็ถูกประทับไว้ราวกับว่ามันได้ลองสวมเข้าไปแล้วศิลาก็ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังคว้าแค่โทรศัพท์และก็วิ่งลงบันไดไป เขาไม่โทรหาเจ้าของตึกอีกแล้วเขาตัดสินใจว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กับใครเพราะเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความจริงหรือเป็นความบ้าคลั่งที่ประตูบานนั้นส่งผ่านเข้ามาในจิตใจของเขากันแน่สองสัปดาห์ต่อมาศิลาก็เช่าห้องใหม่ที่ห่างไปจากเดิมหลายร้อยกิโลเขาพยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำงานและพยายามจะลืมเรื่องราวทั้งหมดแต่ว่าในคืนที่สองของการเข้าพักในห้องใหม่เขาก็ตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยเสียงที่คุ้นเคยติ๊กติ๊กติ๊กนาฬิกาแขวนที่ผนังมันดังชัดเจนจนน่ารำคาญทั้งที่ห้องนี้ไม่มีนาฬิกาแขวนอยู่เลยศิลาค่อยๆเหลียวมองไปรอบๆห้องที่มืดสลัวและสายตาของเขาก็หยุดนิ่งที่ผนังด้านหนึ่งตรงนั้นก็มีรอยปะซ่อมฉาบปูนใหม่เอี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ไม่กลมกลืนกับผนังที่เหลือและที่กลางรอยปะซ่อมนั้นมันก็มีกระดาษเล็กๆแปะอยู่ว่าห้ามเปิดใต้ป้ายนั้นไม่มีรอยเปื้อนไม่มีของเหลวแต่มีช่องว่างเล็กๆระหว่างผนังที่ฉาบปูนกับขอบประตูที่ถูกฝังข้างในและจากช่องว่างนั้นศิลาก็เห็นบางอย่างไม่ใช่ดวงตาแต่เป็นผิวหนังผิวหนังที่ซีดขาวและก็ยับย่นที่มันแนบชิดกับรอยต่ออย่างแนบแน่นราวกับว่าใครบางคนกำลังรออยู่ข้างในและตอนนี้มันก็ตามมาในความฝันที่เงียบสนิทเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นอย่างชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ
เราชอบเสื้อตัวนั้น
เสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เสียงของผีแต่มันคือเสียงที่ดังอยู่ในหูของเขาเป็นเสียงที่แหบพร่าและก็เต็มไปด้วยความหิวกระหายราวกับมาจากลำคอที่ไม่ได้ใช้งานมานานศิลาไม่กรีดร้องเขายืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าผนังที่ถูกปะซ่อมใหม่เอี่ยมในห้องใหม่ของเขาดวงตากระจับจ้องไปยังรอยแยกเล็กๆตรงขอบประตูที่ถูกฝังเขาค่อยๆเอื้อมมือที่สั่นเทาไปสัมผัสกับตรงรอยปะซ่อมมันเย็นเฉียบและเขาก็รู้สึกได้ว่าใต้ประตูฉาบใหม่นั้นมันคือประตูจริงๆประตูที่สามที่ตามเข้ามาเขาหายใจถี่กระชั้นและก็ตัดสินใจถ้าเขาหนีไปอีกสิ่งนี้ก็จะตามเข้าไปทุกที่ความสยองขวัญที่แท้จริงก็คือการที่รู้ว่าเขาไม่มีทางหลบซ่อนอีกแล้วด้วยเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายที่มาพร้อมกับความบ้าคลั่งศิลาก็ใช้เท้าถีบเข้าที่กลางรอยปะซ่อมนั้นอย่างแรงจนปูนฉาบน่ะแตกออกเป็นเสี่ยงๆเศษปูนน่ะก็ร่วงลงพื้นเผยเห็นแผ่นไม้บานเก่าๆที่ปิดตายประตูนั่นอีกครั้งแต่ว่าคราวนี้มันน่ะไม่ใช่แผ่นไม้อัดไม่มีป้ายกระดาษมีเพียงแค่ช่องว่างขนาดเท่าช่องจดหมายที่ถูกเจาะไว้ตรงกลางบานประตูพอดีศิลาก็สูดหายใจเข้าลึกๆและก็มองผ่านช่องว่างนั้นเข้าไปเขามองเห็นแค่เพียงความมืดสนิทที่ลึกไร้ก้นบึ้งและกลิ่นคาวหนืดๆก็พุ่งออกมาปะทะใบหน้าของเขาอย่างแรงแต่แล้วในความมืดนั้นก็มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวมันเข้ามาใกล้ช่องมองอย่างช้าๆไม่ใช่ดวงตาไม่ใช่ฟันแต่มันคือสิ่งที่ทำให้ศิลานั้นเข้าใจทุกอย่างปลายนิ้วที่ผอมเกร็งและก็ยาวผิดรูปคอเคลียอย่างช้าๆที่ขอบช่องมองด้านในปลายนิ้วที่เต็มไปด้วยของเหลวสีเข้มหนืดๆที่เขานั้นเคยเห็นบนเสื้อตัวโปรดของเขาปลายนิ้วนั้นค่อยๆแตะที่มุมปากของช่องมองและก็เริ่มวาดมันกำลังวาดร่างของเขามันวาดส่วนหัว ลำคอ ไหล่วาดด้วยความแม่นยำอย่างประหลาดบนแผ่นไม้เก่าๆแล้วปลายนิ้วก็หยุดลงที่ลำคอและเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ได้มาจากด้านหลังประตูแต่มาจากริมฝีปากของเขาเองศิลาเงยหน้ามองเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจกหน้าต่างใบหน้าของเขายังคงเหมือนเดิมแต่รอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของเขานั้นก็ไม่ใช่ของเขาเองมันเป็นรอยยิ้มที่กว้างจนน่าขนลุกรอยยิ้มของความพึงพอใจแล้วนิ้วมือที่ผอมบางจากในช่องก็แทงทะลุแผ่นไม้บางๆออกมาและไม่รอช้ามันคว้าเข้าที่ลำคอของศิลาจากด้านในศิลารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่รุนแรงราวกับมีใครใช้เชือกไนล่อนใสๆมารัดที่คอของเขาจากด้านในก่อนที่ทุกอย่างจะพร่าเลือนนาฬิกาแขวนที่ไม่มีอยู่จริงก็ยังคงเดินต่อไปเช้าวันต่อมาตำรวจก็เจอกับศพของศิลาในห้องเช่าใหม่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ประตูหน้าห้องก็ถูกล็อกอย่างดีทุกอย่างดูปกติยกเว้นสิ่งเดียวรอบลำคอของเขามีรอยบาดแผลเป็นวงลึกซึ่งถูกเย็บอย่างปราณีตด้วยด้ายสีดำเล็กๆเป็นรอยตะเข็บที่สมบูรณ์แบบราวกับเป็นรอยต่อของตุ๊กตาตำรวจก็ถอดผ้าปูที่นอนออกมาและก็พบกับรอยปะซ่อมปูนที่ผนังที่ถูกแผ่นไม้เก่าๆเจาะเป็นช่องจดหมายพวกเขาทำลายผนังนั้นเพื่อจะตรวจสอบและข้างในก็เป็นห้องว่างเปล่าที่มีแต่ฝุ่นแต่บนพื้นห้องนั้นก็มีร่องรอยการวางเสื้อยืดสีดำตัวโปรดของศิลาที่ถูกซักจนสะอาดพับไว้อย่างเรียบร้อยและก็มีป้ายแท็กเย็บติดไว้โดยด้ายสีดำเส้นเดียวกันบนแท็กเขียนด้วยลายมือหยาบๆว่าใส่พอดีแล้วและเพื่อนๆน้องๆนะครับเคยเช่าห้องและเจออะไรแปลกๆแบบนี้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเจอบางทีคืนนี้สิ่งนั้นอาจจะกำลังรอเพื่อนๆอยู่ก็เป็นได้และถ้าหากใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อใจผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ